กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สบายดีเอฟซีทุกท่าน
สวัสดีป้าลุง
ที่เข้ามาฮับดูฮับชมช่องของแม่ต้าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
สวัสดีพ่อแม่ไหม
โอ้
สวัสดีพ่อแม่
ย พอๆกับช่องแม่ต้าพี่น้อง ยามแลงยามค่ำ
สวัสดีพ่อแม่
หนูโชคจอมป่วนกะวนกะโตออกอยู่
บ่ได้หลับได้นอนได้
โอ้ย นิด <coughs> โพดโพ ติ้งติ้ง เอาไปเนาะเพื่อน โชค โอ้ย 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 โชคจอมป่วน นั่น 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 โชคจอมป่วน โชคจอมป่วน เออ เอา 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 งอกไปแล้ว งอกไปแล้ว
โอ้ my god ทำไมกระตามเลยดิ สบายดีป้าลุง
น้องขีดเห็นถ้วยมันบ่ได้ โชคก็เห็นบ่ได้อีกถ้วยมันนี่ บ่เสือ โชคก็ลิ้วใส่เลยนี่ โชคก็ โห โห เออ มาต้าเข้าครัวอีกแล้วพี่น้องนี่
สวัสดีพี่น้อง
เข้าครัวก้อยกุ้ง อันนี้ได้ใส่เฮ็ดจังได๋นี่ ปลาซิว
มันบ่สิพอก้อยกุ้ง
กุ้ง น่ะกุ้ง
เคยกินน้ำติ สิใส่นี่น้ำ
หมกเนาะ หมก
นี่บ่พอซ้ำนี่
อัน ปรุงเลยเด้อ ซอยยังใส่เด้อ เดี๋ยวสิเอาใบตองมาหมกนะ
ปลาซิวไหมครับ เออ ปลาซิวแบบนี้มันเต้น
ปลาซิวใหญ่
ก้อยแต่กุ้ง
อันนี้นะมันบ่ได้อยากแม่นปลาซิวได้เนาะ
คม ก้อยใส่กุ้ง
นี่นะนี่ ปลาหยังเจ้า นี่นะ นะ ปลาซิวบ่ ตัวน้อยบ่
ปลาซิวน้อย
ปลาน้อยๆ นะ มันใหญ่เท่านี้แน่
นั่นแหละจังหวะ หักหลายเนาะ ปลาซิว อันนี้ปลาซิว อันนี้ปลาขาว หอมเนาะ เบิดเท่านั้นแหละ ลืมแล้ว อุ้ย เข้าครัวอีกก่อนพี่น้อง ต้มหวายเลย อ่อมหวายก่อนพี่น้องเอ้ย หากให้น้องมิดไปตากล้องให้ก่อน อ่อมหวายก่อน มาแล้วมันดูดออกก่อน
ใส่ส้มมะกอกป้าลุง พ่อใส่ส้มมะกอก
มันบ่แม่น
โชค
เอามะพร้าวมาหมากวน
ใส่ส้มมะกอกนะป้าลุง มะนาวบ่มี
ก็หมาลง
นั่นมะพร้าว
กุ้งเต้นป้าลุง อื้อหือ
นั่น จะพูดตู้เดี๋ยวกูเห็นมะพร้าวน้อยหมากหนึ่ง
ปลาโต กุ้งสดๆ เลยป้าลุง ยังเต้นดองแดงดองแดงอยู่ ไปสอนฮากามาวังใดหั่นป้าลุง
อันบ่อยากเอาทางผีมันก็
อื้อหือ
เอาทางไฟก็ใส่บ่แม่แกงหวาย
เป็นตาแซ่บอยู่ได้ปะลุง
แกงหวายก็ใส่
พอเฮาก็ ยังบ่ทันปรุงคักซ้ำปะลุงยังสิใส่ข้าวคั่วหมักพริกอยู่ปะลุง
ใส่ มีชมพักติ้วฉันดอกใส่มันของบ่มีนี่
คนน่ะ อื้อหือสมมะกอก
เด้บักนาว
เต้นออกเลยพอตัวนั้น
นี่ท่านบ่พ่อมากองทำบักนาว
กุ้งเต้น
หลายเติบบ่กุ้งคนน่ะ
พออยู่ดอก กรอบมา
มันถูก
เฮ้ยกินบ่ได้ซำนี้ก็
เขาบ่สอนไพ่เทิงก็สอนไพ่เทิงน่ะได้เด้
ต้นน่ะมันเลิก
ไป
ท้ายตะลุม ท้
ไพ่เทิง ไพ่ตัวเทิงน่ะกุ้งลาย
ายตัวเทิงมันน้อย
มึง
โอ้ย
ท้ายน้อย
เนี่ยเตี้ย
น้อยมันก็
นั่นแหละจังว่าน่ะท้ายน้อยแล้วมันจะมีกุ้ง
นี่จะมากินแบบนี้
นั่นแหละจุดโตคือสอนไพ่ลุง
บ่ฮู้
ลืมบอก
พอกำลังปรุงปะลุง ปรุงลงไปเลย
อย่าเฮ็ด แขวสิฮัก
ใส่ข้าวคั่วหมักพริกเป็นผงชูรสปะลุง หมักพริกกับหมักพริกป่นปะลุง ลงไปเลย
โชคแขวจะดีอยู่ใจจังเห็นน่ะ
แหนเล็กผู้
แขวช่องเล็กน่ะ
แขวสองเหลี่ยมแหนเล็ก
เจ๊เจ๊เจ๊
ปลาแดกลงไปปะลุง
เจ๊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 
ปลาหลาลงไป คาร่นให้เข้ากันปะลุง แล้วไปคั่วบัดนี้ อื้อหือ
บ่ได้
เมินบ่ เมินใช่บ่ฮะ
ส่งน้อยเผากระโตก กระโตกหนึ่งมันโพเอ้ย
ตามข้าวเบื่อปะลุงสิใส่
มี มันมีตำข้าวเบื่อ
อ่อมหวายแกงหวายปะลุง
ใส่อมไว้ ดังแหน่จักหน่อยปะลุงขอโทษขออภัยหลายๆ เม็ด ปัดตู้
เออ
ห้องใส่ถ้วยมันได้น่ะปะลุงเอ้ย
เฮ็ดอีหยัง เออ
อีหยังอีหยัง ฮะ
ห่าวบ่ อ้อ ห่าวมาบ่ได้ได้ <laughs> อย่างมามีมาบ่ได้ <laughs> น่ายัน เออจังน้อยมันก็หึนอีกแล้ว
<laughs> โชคน้อยอยากไป ไปบ่ได้ค่ะ หาเบิ่งต้นแกงไว้นำกันปะลุงพอตาแล้วเลย พอตาแล้วเลย
ซีมหมดไหมครับ
แม่ แม่ผู้ ว่าอ้ายเฮ็ดบังคลามเลย
นั่น โอ้พ่อตาอยู่ปลาซิวใส่ คมอำลำ โชคน้อยเห็นบังคลามผู้บ่ลุง <coughs> ถ้ามิวเพิ่นมาบังคลามไว้เผามื้ออื่น
ฮะอีก
แม่
ฮะอีกบ่
ตอนนี้น้ำมันบกแล้วได้มิวน่ะ
ฮะอีกบ่เหรอ
น้ำมันบกมันแบบบูกินบ่ได้
ฮะอีกบ่เหรอ
แค่แต่ตื่มน้ำเขาก็เที่ยวแต่ตื่ม
น่ะ
คันมีอันนั้นนะอัน
ฮะ
เทื่อหน้าเช็ดใส่มะพร้าว
แม่น จังหน่อยเออพอ
ไว้
พอตอนน่ะอิ่มอยู่น่ะน้ำยัง
ฮะฮะ
เออพอแล้วบัดนี้มันในแล้วบัดนี้นะ นั่นนั่นนั่น โศกน้อย โศกน้อย
โชคบอกว่าคอยอยากได้โชคบอก
<laughs> โอ้
โอ้ย หอมยังบ่ได้เด้
หอมยังบ่ได้เตะดังบ่ได้ผู้พูนกลับมาอีกผู้เบิ่งดูผู้ความแสบของเพิ่น แม่มิ้วสุกไปเพิ่นกลับมา บ่ยอมไปแล้วว่าสันเห็นถ้วยมัน พูน พูนเพิ่นเห็นกะบัง <laughs> เอ
กันเอาเสือกะ
้ย
สามัคคีเสือนี่
กระโปรง <laughs> กระโปรง สุดอะโปงเลย ถ้าเบิ่งตอนแกงหวายปะลุงเอ้ย
สูง
อ่อมหวายพี่น้องอ่อมหวาย แซ่บๆมาเด้อมาเด้อมากินน้ำเด้อ
อยากเกลียด เกลียด
อ่อมหวาย
เอาต่างนุ่มหัว ได้เป็นแต่แสบแต่นัวอยู่บ่ สิเป็นบ่อายุสัปดาห์เขาจะพี่ใหญ่ก็จะว่า
อืม
สวยเดียว
อืม
อันนั้นแม่
แต่แซ่บ
เนี่ย
อืม
บัว ไปยังวะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้ออย่าลืมเด้อ
ถอดเสื้อมาเต้น มันก็ว่า
แม่ต้าลวกปลาแดกลงไปตำข้าวเบื่อลงไป ผักหอมผักอีตู่ลงไปปะลุง อ่อมหวายบ่มีแนวใส่ดอกปะลุงเอ้ยบ่มีฮอดกระดูกใส่ซับ
พูดมากกับ
อ่อมหวายละละเลย
เห็นได้กับว่าสูงเนาะ มันหัวใหญ่เกิน มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะเห็นได้กับว่าสูง
อ่อมหวายละละ
จนถิ่มแล้วล่ะ แถมอันดังไพ่ดังไพ่ไม่เปียง
อ่อมใส่ ข้าวเบื่อยานางเขาเนี่ย มันมีกระดูกใส่หักแซ่บปะลุง แซ่บกับผู้มักปะลุงเอ้ย อย่าลืมมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อ่อมหวายก้อยกุ้งพี่น้อง แซ่บๆ
กินส้มหมักกินกับน้ำตาล
มาพดอกๆจะป้าลุง
หนูแดง นี่แหละ
เนี่ยก็ปลาซิวสิมกสิอุเอานะ
จะลืมเลยบอกอีแม่ไม่ให้
นี่ก็ก้อยกุ้งป้านี่แม่นที่ก้อยกุ้งนี่นะบ่แม่นก้อยมะกอกที่คือมะกอกลอกหล่อนนี่นะ
เนี่ย
สมมะกอกก้อยกุ้งใส่สมมะกอกโอ้ ตาตักไว้ละถ้วยหนึ่งเลย ก้อยกุ้ง แซ่บๆป้าลุง อย่าลืมมากินนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคนอ่อมหวายนี่กระปุ้งก่อน เป็นตาแซ่บหลายเว้ยน้ำลายสิแตกเลยนี่นะ ต่อด้วยขั่วก้อยกุ้งอันนี้ป้าลุง ก้อยกุ้งมันก็หม้อบักใหญ่เนี่ย
มื้อนี้เฮาบ่มีผักกิน ผักกระถินก็บ่มีเลย
แม่น ผักกาดก็จะแม่นมันนานใหญ่พี่น้องเอ้ย ห่อก้อยกุ้งเลย บ่ได้ลงนานะเก็บผักธรรมชาติผักกระโดนผักอัน เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโหเซามิวซีม
ชิมแกงหวายสวัสดีป้าลุง
ซีมแกงหวายว่าซั่น
ยำไวๆเอาแกงหวาย
ยำไวๆว่าซั่น
ไปชิมแกงหวายไปชิมแกงหวาย
รัว
ยำไวๆว่าซั่นเพราะว่ามันขมว่าซั่นป้าลุงเอ้ย
เป็นได้ไหมแกงหวายฮะ
แซ่บ
แซ่บบ่
<coughs> แซ่บ
ชิมเบิ่งดู
แซ่บขมๆ
ๆแซ่บผม
เอ้ยโศกหน่อยแนมปาก
ขอเย็นกินหน่อยบ่มีคน
โอ้ โศกหน่อยแนมปาก
แซ่บป้าลุง
แซ่บๆว่าซั่น เดี๋ยวป้าลุงมานี่ก็สมมาพาควรแล้วแม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ป้าลุงคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูหาชมหลายๆช่องของแม่ต้าเนี่ยป้าลุงนี่ก็อูปลาซิวไว้กินมื้ออื่นเช้าป้าลุง อูปลาซิวเนี่ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ้าอย่าลืมเข้ามาหาดูหาชมหลายๆเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็ช่วง ผู้ผักอีแหละป้าลุงเอ้ย โควิดมา แรง หน่อย ลาแล้วพี่น้อง หน้าพ้อกันใหม่สบายดีสุขุสุคน